สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางพอลเมอร์สัน อดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลถึงนักเตะจากทีมของเราและฟากฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แน่นอนว่าสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเรื่องของการเติมเกมรุกของเขา ทว่าในส่วนของเกมรับแล้ว เมอร์สันก็มองว่ามันยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอาร์โน เมื่อดูในภาพรวมที่ต้องไปใช้งานในการแข่งขันจริง จึงทำให้เขายังคงมีจุดอ่อนอยู่ นั่นตรงกันข้ามกับทางไคลวอลเกอร์แบ็คขวาตัวเก่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทางเมอร์สันมองว่าอาจจะไม่ได้มีเกมรุกที่โดดเด่นเท่ากับทางอาร์โน แต่ก็ทดแทนด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นมากกว่า นั่นทำให้เมอร์สันบอกเลยว่า หากเขาเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานในฐานะที่เคยเป็นอดีตนักเตะเก่ามาก่อน นักเตะอย่างทางวอลเกอร์จะเป็นคนที่คู่แข่งไม่อยากเจอมากกว่าทางอาร์โน สำหรับตัวของผมเองแล้วไคลวอลเกอร์เล่นได้ดีมากกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะ แต่นั่นก็แค่ความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียว เมอร์สันกล่าว นั่นเป็นเพราะว่าหากเป็นผม ผมคงอยากจะดวลกับทางเทรนต์มากกว่าการไปเจอกับทางวอลเกอร์ แน่นอนว่าในส่วนของการเติมเกมรุกขึ้นหน้าไปนั้น เทรนต์อยู่คนละคลาสกันอยู่แล้ว แต่หากผมต้องเลือกฟูลแบ็กสักคนให้มาลงสนาม ผมก็คงเลือกวอลเกอร์ก่อนหน้าเขา ผมคิดว่าวอลเกอร์เป็นคนที่คุณจะเอาชนะได้ยากกว่า อย่างไรก็ตามสำหรับเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ เราจะไม่ได้เห็นทางวอลเกอร์ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะเขามีอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดกับทางแอตเลติโกมาดริด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของสโมสรของเรากันบ้าง สมัยที่เป็นนักเตะนั้นเจอราร์ดได้ลงเล่นในทีมเดียวกันกับทางหลุยส์ซัวเรสและเจมี่คาราเกอร์ทำให้เขารู้จักฝีเท้าของเพื่อนร่วมทีมรายนี้เป็นอย่างดีทั้งในการฝึกซ้อมและการเล่นร่วมกันในสนามจริง ขณะที่เมื่อถูกนักข่าวสอบถามว่าเขาจะเลือกกองหน้าคนไหนระหว่างทางซัวเรสและเฟอร์นันโดตอเรสเจอราร์ดก็ยอมรับว่าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนั้นเหนือกว่าด้วยหลายๆเหตุผลด้วยกัน พวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นสุดยอดศูนย์หน้าเหมือนกันนะเจอราร์ดกล่าว อย่างไรก็ตามหากต้องให้ผมเลือกมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นผมก็ขอเลือกเป็นทางซัวเรสนะเพราะเขาเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆอย่าง ผมเคยลงเล่นร่วมกับบรรดานักเตะที่เก่งที่สุดในโลกมาแล้วมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นชาบี้ อารองโซ ฮาเวียร์ มัสเคราโนและเฟอร์นันโด ตอเรสเองก็ตามแต่ซัวเรสเป็นคนที่มีความแตกต่างออกไป คุณจะรู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะลงเล่นเจอกับทีมใดเขาจะเป็นคนที่สามารถช่วยให้คุณคว้าชัยชนะได้อยู่เสมอมันจะเป็นเช่นนั้นในทุกๆเกมมันไม่ได้สำคัญเลยว่าคู่แข่งที่เราต้องเผชิญหน้าอยู่นั้นจะเป็นใครกัน มันเกือบจะเหมือนกับแบบว่าเขาฝึกซ้อมได้เหมือนกับที่เขาลงเล่นในสนามจริงเลยนะผมยังจำได้เลยถึงตอนครั้งหนึ่งที่เราฝึกซ้อมเสร็จคาราเกอร์เดินออกมาและบอกกับผมว่าโอ้พระเจ้าไอ้หมอนี่มันสุดจัดจริงๆ คาราเกอร์ยังได้บอกต่อไปอีกว่าเขาไม่อยากที่จะต้องมาเล่นเจอกับทางซัวเรสในทุกๆวันระหว่างการฝึกซ้อมเพราะเขาเป็นคนที่มีความเอาจริงเอาจังเหลือเกินแม้จะเป็นเพียงการฝึกซ้อมก็ตามที เขาสามารถทำให้คุณต้องรู้สึกเขินอายในสนามได้เลยนะและผมก็ไม่คิดว่าเขาจะรู้ตัวด้วยว่าเขาทำเช่นนั้นเขาจะวิ่งเข้ามาใส่คุณจัดการคุณและขู่ให้คุณต้องรู้สึกหวาดกลัว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวในการแข่งขันของศึก FA คัพรอบตัดเชือกระหว่างทีมของเรากับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันมาในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วซึ่งลงเอยได้ผลเสมอกันไป2-2 ก่อนจะกลับมาพบกันอีกครั้งในฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของโลกที่สนามเวมบลีย์ ทั้งนี้ไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงของทีมชาติอังกฤษก็ออกมาฟันธงลงมาเลยว่าการแข่งขันในเกมนี้จะลงเอยด้วยชัยชนะของทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์แม้ว่านี่จะเป็นเกมที่สูสีกันอย่างมากก็ตามที ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วนะสำหรับการแข่งขันในเกมนัดนี้โอเว่นกล่าว เกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วที่ทั้งสองทีมได้มาเผชิญหน้ากันมันก็เป็นเกมที่สุดยอดมากและในหนนี้มันก็ควรที่จะดุเดือดแบบนั้นหรือมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องลงเล่นในเกมนี้หลังจากเพิ่งผ่านเกมหนักที่เต็มไปด้วยดราม่ากับทางแอตเลติโกมาดริดที่กรุงมาดริดมามันเป็นเกมที่ยากสำหรับพวกเขาแต่ก็กลับออกมาได้พร้อมกับการเก็บคลีนชีท นั่นเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาส่วนทางลิเวอร์พูลเองก็มีเกมที่น่าตื่นเต้นกับเบนฟิก้าพวกเขาได้ผลการแข่งขันที่ต้องการแม้ว่าเยอร์เก้นคล็อปจะพักนักเตะไปหลายคน เมื่อดูจากการที่มีเกมสำคัญรออยู่ผมก็มองว่านั่นถือเป็นโบนัสของพวกเขาเลยนะที่ได้โอกาสพักนักเตะเช่นนี้หากเรามองย้อนกลับไปเมื่อเกมที่แล้วสามประสานแนวรุกของลิเวอร์พูลก็สร้างปัญหาให้กับทางซิตี้ได้พอตัวการที่ซิตี้เองเพิ่งผ่านเกมหนักมาเมื่อวันพุธมันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลถึงเกมนัดนี้ด้วยพวกเขามีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บและผมก็คิดว่านั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบกว่าผมขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะ2-1 เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงกุนซือของฝั่งตรงข้ามอย่างทางเป๊ปกวาร์ดิโอลากันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้กวาร์ดิโอลาเองก็เคยออกมาบอกว่าแม้ว่าเขาจะให้ความเคารพในตัวของคล็อปมากเพียงใดทว่าพวกเขาก็ไม่ใช่เพื่อนกัน ล่าสุดนักข่าวก็ได้นำความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของกวาร์ดิโอลาเข้าไปสอบถามกับทางคล็อปที่ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบกลับมาเลยว่าเป๊ปพูดถูกแล้วเพราะพวกเขาไม่ใช่เพื่อนกันแต่คำอธิบายของนายใหญ่ชาวเยอรมันที่ตามมานั้นได้แสดงให้เห็นถึงคลาสของเขาอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ของเราเป็นไปได้ด้วยดีนะแต่ที่จริงแล้วเขาก็พูดถูกของเขาแหละเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันเราจะเป็นเพื่อนกันได้อย่างไรในเมื่อเราไม่เคยเจอกันเลยสักครั้งนอกสนามครอปกล่าว ทว่าเรามีหมายเลขโทรศัพท์ของกันและกันนะเราเคยมีประเด็นปัญหาส่วนตัวในเรื่องเดียวกันบ้างและส่งข้อความหากันแต่มันไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่เราโทรศัพท์พูดคุยกัน เรื่องทั้งหมดที่เขาพูดเป็นความจริงแต่ผมก็มั่นใจ 100% เลยว่าในอนาคตหากเราได้เจอกันเราคงจะได้นั่งคุยกันนั่นน่าจะเป็นเรื่องที่สวยงามที่หยิบมาพูดถึงกัน ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ล่ะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เขาอาจจะเอาชนะผมได้มากกว่าที่ผมหวังจะให้เป็นแต่มันก็มีอีกหลายครั้งเช่นเดียวกันที่เราสามารถเอาชนะทีมของเขาได้เหมือนกันนั่นแหละ เรื่องทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นั้นมันไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อนเลยแน่นอนว่าเราต้องมีเรื่องให้พูดคุยกันแน่หากเรามีโอกาสได้พบกันแล้วมันก็คงจะเป็นเรื่องที่สวยงามอย่างยิ่งยวดด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆตัดสลับกลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง นับตั้งแต่ที่ทีมเสียทางจอร์จิโน่ ไวนาลดุมออกจากสโมสรไปหลังเจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่และเลือกย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วตามกฎบอสแมน ทีมของเราก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะคนใดเข้ามาทดแทนในตำแหน่งดังกล่าวเลยแม้ว่าเราจะตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาตลอดรอบปีที่ผ่านมาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ2รอบที่ผ่านไป ทว่าล่าสุดทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ได้ระบุลงมาเลยว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์กำลังเตรียมดำเนินการเพื่อเข้าทาบทามทางลูก้าซูชิชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเรดบูลซัลซ์บวร์กมาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง เขาเป็นหนุ่มน้อยที่อายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นแต่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินให้กับทางซัลซ์บวร์กจนได้รับสมญาว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นลูก้าโมดริชคนต่อไปด้วยความที่พวกเขามีสไตล์การเล่นที่ละม้ายคล้ายคลึงกัน นอกจากนี้เขายังอยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มสุดๆเมื่อตลอด 6 เกมหลังสุดที่ลงสนามให้กับซัลซ์บวร์กในเกมลีกของประเทศออสเตรียนั้นเจ้าตัวก็กดไปถึง 5 ประตูและถูกตั้งค่าตัวเอาไว้แบบสุดถูกที่ตัวเลขเพียงแค่ 12 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่เพียงสโมสรเดียวที่ให้ความสนใจในตัวเขาและหากจะอยากได้ลายเซ็นของนักเตะก็คงจะต้องออกแรงแย่งตัวกับเอซีมิลานและยูเวนตุสที่จับตาดูเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ